สวัสดีครับทุกคน ผมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่กดให้ผม เยอะอยู่นิดนึง แต่ช่องผมไม่มีใครดู ผมขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ผมถ่ายกับผู้หญิงสองคนนั้นน้องผม น้องคนที่ผมกอดแบบนี้ที่มีดาบเนี่ย อันนั้นคือน้องเล็กสุด แล้วก็คนนี้อีกคนหนึ่งใช่ไหมครับ คนนั้นน้องกลางแล้วผมพี่คนโตนะครับ ทั้งหมดนี้ผมขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณมากเลยครับ ช่วยติดตามกันเยอะๆนะครับ บอกเพื่อนๆด้วยนะครับ ผมขอร้องเถิดนะครับ ได้ไหมครับ ถ้าได้กด1ถ้าได้กด ถ้าได้กด3ถ้าไม่ได้กด4โอเคไหมครับ แค่นี้ครับขอบคุณครับ